จากเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะครับไปดูเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยในเมียนมากันบ้างหลังจากที่มีการสู้รบกันระหว่างกองทัพทหารเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับตอนนี้ได้มีการช่วยเหลือคนไทยออกมาจากเมืองเล้าก่ายของเขตรัฐฉานประเทศเมียนมาล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเป็นคนไทยชุดที่สามเพิ่มเติมมาอีกยี่สิบสี่คนก็เดินทางข้ามชายแดนทางแม่สายตอนนี้ปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบคัดแยกเหยื่อการค้ามนุษย์กับคนที่ทำผิดในเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
call center ทันทีครับ ทั้ง ยี่สิบสี่ คนนะครับได้รับการประสานช่วยเหลือจากกองกำลังว้าและก็กองกำลังทหารเมียนมาออกจากพื้นที่สู้รบในเขตปกครองตนเองโกกั้งนะครับแล้วก็มาพักอยู่ที่จังหวัดเชียงตุงก่อนที่จะเดินทางมาถึงท่าขี้เหล็ก โดยทางการเมียนมาเนี่ยเขาได้มีการนำตัวคนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คนส่งมอบให้กับฝ่ายไทยที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ทางการไทยนะครับก็มีพันเอกณัฐีทิมเสนผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า ที บี ซี ฝ่ายไทยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปรับตัวคนไทยทั้ง ยี่สิบสี่ คนซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นชาย สิบหก คนแล้วก็หญิงอีก แปด คนนะครับอายุเนี่ยก็จะอยู่ช่วงระหว่างประมาณสัก สิบแปด ปีถึง สามสิบห้า ปี สำหรับคนไทยกลุ่มนี้ถือว่าเป็นชุดที่สามที่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งใช้เส้นทางเดียวกับชุดแรก สี่สิบเอ็ด คนที่กลับมาทางแม่สายนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่าคนไทยชุดที่สองที่มากันเยอะๆประมาณ สองร้อยหกสิบหก คนเนี่ยออกมาจากเล้าก่ายแล้วก็ไปจีนก่อนขึ้นเครื่องที่คุนหมิงมณฑลยูนานก่อนที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยไม่ได้ผ่านจุดผ่านแดนที่แม่สายนะครับซึ่งก็กลุ่มนี้ สองร้อย กว่าคนถึงเมืองไทยไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ทางด้านของนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันนะครับที่พร้อมที่จะดูแลคนไทยให้มีความปลอดภัยและเดินทางกลับบ้านให้ได้เร็วที่สุดซึ่งขณะนี้ก็กลับมาแล้วสักสามร้อยกว่าคนที่เหลือเนี่ยคาดว่ายังมีอีกเยอะมากนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด ส่วนปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์หลอกไปทำงานในเรื่องนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงก็เชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์นี้น่าจะมีความชัดเจนในเชิงนโยบายมากขึ้นโดยเฉพาะการเดินทางข้ามแดนหากว่าไปค้ามนุษย์หรือว่าไปแบบไม่ถูกต้องก็จะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดครับเอาไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกันหน่อยครับ
จะไม่พูดถึงว่าพวกนี้เขาเดินทางเข้าไปอย่างไรนะครับแต่เมื่อเขาได้รับ อันตรายแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศก็มีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านได้เร็วที่สุดไม่เรียกว่าการปล่อยปละละเลยนะครับแต่ก็มีการดำเนินการในลักษณะที่ว่าปล่อยให้คนเดินข้ามแดนไปโดยที่ที่ไม่ได้รับการตรวจสอบนะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยในเรื่องของการค้ามนุษย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงต่างประเทศโดยตรงนะครับก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องดำเนินการนะครับในตรงนี้เนี่ย ในฐานะที่ที่ผมร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยผมก็ผมก็เชื่อว่าในในในหลังจากที่เรื่องก้าวไก่เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยมันน่าจะมีความชัดเจนในเชิงนโยบายเนี่ยมากขึ้นนะครับว่าในเรื่องของการที่การที่คนที่จะเดินทางข้ามแดนไปเนี่ยแล้วถ้าเป็นการเดินทางข้ามแดนเป็นปกติไปท่องเที่ยวไปทำงานไปอะไรอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ในกรณีที่มีการค้ามนุษย์กันในกรณีที่มีการข้ามแดนไปแล้วไปก่ออาชญากรรมหรือข้ามแดนไปแล้วเนี่ยไปทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เนี่ยมันก็คงจะต้องมีการดำเนินการเด็ดขาดต่อไป
มา